เรื่องราวตำนานสุดสยองขวัญของยายสปีดที่วิ่งไล่ล่ากลุ่มพวกเด็กแว้นที่มาขับขี่กันในตอนกลางคืนด้วยการเสียชีวิตของเธอหลังจากที่ถูกรถชนไปโดยยายของเธอก็ปรากฏตัวให้ใครหลายๆคนแถวนี้ได้เห็น
เธอรักใครฉันไม่รู้ฉันคงจะงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะเป็นเด็กดี
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำการสปอยซีรีส์เรื่องขลัง8ในซีซั่นที่
Speaker, speaker.
2 ในตอนยายสปีดซึ่งในตอนยายสปีดนี้นะครับได้ถูกหยิบยกไปสร้างเป็นภาพยนตร์นะครับในปีพ.ศ. 2563 ที่นำแสดงโดยยังโอมแล้วก็พีฮอตนะครับวันนี้ผมจะหยิบยกเวอร์ชันซีรีส์มาสปอยให้ทุกคนได้รับฟังเนื้อหาในคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการรับชมซีรีส์เรื่องนี้แบบเต็มๆสามารถรับชมผ่านทาง YouTube หรือลิงก์ที่ผมแปะไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับเรื่องราวเปิดเรื่องมาที่เด็กหนุ่มคนหนึ่งเขามีชื่อว่าปีทซึ่งปีทเขาได้ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาในตอนกลางคืนคนเดียวแต่เมื่อเขาขี่ผ่านไปตรงถนนที่เขานั้นต้องขับผ่านประจำมันถูกกั้นไว้ว่าห้ามผ่านปีทจึงหันไปมองซอยแคบๆข้างๆซึ่งมันก็เป็นซอยที่มืดและก็เปลี่ยวมากๆแต่เขาก็จำเป็นต้องขี่เข้าไปหลังจากนั้นปีทก็ขี่เข้ามาจอดตรงข้างวัดพอรถของเขานั้นมีปัญหาซึ่งเขานั้นก็มองไปรอบๆแล้วก็รู้สึกว่ามันน่ากลัวหลอนๆเขาจึงพยายามสตาร์ทเครื่องรถจนสุดท้ายรถของเขาก็ติดขึ้นเมื่อปีนั้นขี่ไปเรื่อยๆเขาก็รู้สึกว่ามีใครบางคนมาอยู่ตรงท้ายรถเขาแต่เมื่อเขานั้นหันมามองกลับไม่เจอใครแต่เมื่อเขานั้นขี่ต่อไปเรื่อยๆอีกเขาก็ได้เจอกับคุณยายที่มาเดินอยู่ข้างถนนซึ่งก็ทำให้ปีนั้นตกใจเป็นอย่างมากและเมื่อเขาหันไปมองเรื่อยๆและเมื่อหันกลับมาจนเขานั้นไม่ได้มองทางเขานั้นขี่รถออกไปขวางถนนจนถูกรถกระบะชนจนเสียชีวิตไป เรื่องราวจึงย้อนไปเมื่อ3 ปีก่อนมียายหลานคู่หนึ่งที่รักกันมากๆหลานนั้นมีชื่อว่าดาวส่วนคุณยายนั้นมีชื่อว่ายายคำยายคำเธอเป็นคนธรรมะธรรโมด้วยความที่เธอนั้นอายุมากแล้วเธอจึงชอบไปทำบุญในตอนเช้ายายคำจึงมาเตรียมข้าวอาหารเพื่อจะไปตักบาตรที่วัดวันนี้เป็นวันพระดาวจึงมาถามยายว่ายายจะไปไหนยายจึงบอกว่าวันนี้เธอจะไปทำบุญที่วัดซึ่งตัวของดาวเธอก็เอื้อมมือไปหยิบขนมหวานที่ยายนั้นทำยายจึงบอกว่าของจะเอาไปทำบุญมันบาปนะดาวจึงบอกว่าอดใจไม่ไหวนี่นาฝีมือของยายคำนะอร่อยที่สุดเลยและดาวก็ขอตัวไปทำงานหลังจากนั้นยายคำเธอก็เดินถือปิ่นโตไปที่วัดหลังจากที่ตักบาตรเสร็จเรียบร้อยยายคำเธอก็มาช่วยกวาดวัดเรื่องราวตัดไปที่ออฟฟิศของดาวซึ่งดาวนั้นก็ทำงานจนถึง 5 โมงเย็นและกำลังจะเลิกงานแล้วขณะที่เธอกำลังจะกลับจู่ๆหัวหน้าของเธอก็มาขอให้ดาวนั้นช่วยทำงานต่ออีกหน่อยเพราะว่ามีงานเร่งต้องส่งในวันพรุ่งนี้หลังจากนั้นดาวก็เลยต้องนั่งทำงานต่อจนถึงเวลา 2 ทุ่มงานเธอถึงเสร็จดาวเธอจึงกลับบ้านของเธอ และเรื่องราวก็ตัดมาที่กลุ่มเด็กแว้นกลุ่มหนึ่ง พวกเขานั้นมีชื่อว่าซังแล้วก็บอย ขณะนั้นก็มีเด็กแว้นอีก2คนได้ขี่มอเตอร์ไซค์มาสมทบ เขามีชื่อว่าไก่แล้วก็ปี๊ดซึ่งรถของไก่ก็เพิ่งไปโมมา ซังจึงเข้าไปแซวว่ารถสวย ส่วนบอยนั้นก็มาดูรถของปี๊ดและบอกว่ารถของปี๊ดนี่ท่าจะแรง เขาจึงไปคร่อมรถของปี๊ดซึ่งปี๊ดนั้นก็บอกว่าพี่รถผมนะ แต่บอยก็บอกว่าขอลองหน่อย และเขาก็มองไปที่ไก่ แล้วก็ท้าไก่ว่าไก่นั้นกล้าหรือเปล่า ไก่จึงบอกว่ากล้าอยู่แล้ว หลังจากนั้นพวกเขาจึงจะออกไปลองรถกัน แล้วก็ทิ้งให้ปี๊ดนั้นนั่งรออยู่ที่บ้านคนเดียว เรื่องราวตัดมาที่ดาว ที่เธอนั้นเพิ่งนั่งรถมาถึงปากซอย ซึ่งซอยบ้านของดาวนั้นก็เป็นซอยเล็กๆแคบๆ แล้วก็เป็นซอยที่เปลี่ยวมากๆ ขณะนั้นเอง พวกกลุ่มเด็กแว้นที่นำทีมโดยบอยก็ได้ซิ่งรถมอเตอร์ไซค์ผ่านมา เมื่อบอยนั้นขี่ผ่านดาวไป เขาจึงหันกลับมามองที่ดาว และเพื่อนๆของเขาก็มาถามว่าทำไมจะเข้าไปคุยหรือเปล่า ซึ่งบอยนั้นก็ขี่ย้อนกลับไปเพื่อไปคุยกับดาว เหมือนว่าเขาทั้งสองคนนั้นรู้จักกันมาก่อน หรือไม่ก็เคยคบกัน หรือไม่บอยก็พยายามจีบดาว แต่ดาวนั้นก็ไม่เล่นด้วย บอยบอกกับดาวว่าให้เขาไปส่งไหม แต่ดาวก็บอกว่าไม่ต้อง และเธอก็เดินหนีไป ซังจึงถามบอยว่าจะเอายังไง จะตามหรือจะไปต่อ ซึ่งบอยเขาก็รู้สึกหงุดหงิด แล้วก็ขี่ย้อนกลับไป แล้วก็ไปกระชากแขนของดาวแล้วบอกว่าก็บอกจะไปส่งไง แต่ดาวก็สะบัดแขนหนี และบอกว่าเธอเดินกลับเองได้ ซึ่งบอยนั้นก็รู้สึกเซ็งมากๆ เขาจึงรีบขี่รถออกไปด้วยความรวดเร็ว แต่ก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรดาว แต่ด้วยความที่บอยนั้นขี่ออกไปด้วยความโกรธและความเร็ว เขาจึงไม่ได้มองทาง จนไปชนกับยายคำที่กำลังเดินข้ามถนนอยู่ และรถของบอยก็เสียหลักจนพุ่งเข้าชนเสาข้างทาง หลังจากนั้นบอยก็เลยบอกกับทุกคนว่ารีบหนีก่อนที่ตำรวจจะมา และพวกเขาก็ขี่ผ่านดาวไป ในขณะที่ดาวกำลังจะเดินหนีอยู่พอดี ซึ่งดาวก็รู้สึกแปลกใจที่รอบนี้บอยไม่มาตามตื้อเธอ แต่เมื่อดาวนั้นเดินมาเรื่อยๆ เธอกลับต้องตกใจและเสียใจเป็นอย่างมาก ที่เห็นยายคำนอนเสียชีวิตอยู่บนถนน และเรื่องราวก็ตัดมาจากหลังเสร็จสิ้นพิธีงานศพของยายคำ ดาวได้เอารูปและอัฐิของยายคำมาตั้งไว้ที่บ้าน และเธอก็กอดรูปของยายคำและร้องไห้ด้วยความเสียใจ เธอนั้นนึกย้อนไปในวันที่ยายคำนั้นมาทำกับข้าวจะไปทำบุญที่วัด และดาวก็พยายามจะมาเอาขนมไปกิน ยายคำจึงบอกว่าของไหว้พระบาปนะทำแบบนี้ ดาวจึงบอกกับยายไปว่าก็มันอร่อยนี่นาฝีมือของยาย และดาวก็นึกย้อนไปในวันที่เธอเห็นยายคำนั้นนอนเสียชีวิตอยู่เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันที่กลุ่มของบอย ไก่ แล้วก็ซัง ทั้ง3คนมาคุยกันว่าเรื่องที่ยายคำนั้นเสียชีวิต จะมีคนรู้ไหมว่าพวกเขานั้นเป็นคนทำ แต่บอยก็บอกว่ามันผ่านไปหลายวันแล้ว ถ้าตำรวจรู้ ป่านนี้พวกเขาก็คงถูกจับแล้วแหละ ซังจึงบอกว่าแต่มันมีบางคนอยู่ในซอยนั้นไม่ใช่หรอในวันนั้น ซึ่งบอยก็นึกย้อนไป ว่าวันนั้นมีดาวเดินอยู่ในซอย และเรื่องราวก็ย้อนไปในวันที่หลังจากที่พวกเขานั้นชนยายคำเสร็จแล้ว พวกเขาก็ขี่รถกลับมาที่บ้าน บอยเอารถมาคืนให้กับปี๊ด ปี๊ดจึงเห็นคราบเลือดที่ติดอยู่กับรถของเขา เขาจึงถามบอยไปว่านี่พี่เอารถของผมไปชนอะไรมาเนี่ย แต่บอยก็บอกว่าสงสัยไปชนนกมั้ง เอาน้ำล้างเดี๋ยวก็ออกแล้วซึ่งปี๊ดก็ไม่ได้สงสัยอะไร เรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันที่วินมอเตอร์ไซค์คนหนึ่ง ซึ่งพี่วินกำลังขับขี่ออกมาแบบชิลๆ และเขาก็ได้สัมผัสถึงลมเย็นๆ แบบบรรยากาศสยองๆ ขณะนั้นเอง เขามองไปที่ปากซอย แล้วก็เห็นว่ามีใครบางคนยืนอยู่มืดๆ เขาจึงขี่รถไปเทียบใกล้ๆ ซึ่งนั่นก็คือวิญญาณของยายคำนั่นเอง แต่เขานั้นไม่รู้ เขาจึงถามกับยายไปว่ายายมายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย เราจะไปไหน ยายคำจึงบอกไปว่าเธอจะขอติดรถไปลงที่ปากซอยหน่อย ซึ่งพี่วินก็บอกว่าขึ้นมาเลยยาย ผมเนี่ยถนัดนักแหละ ยายจึงบอกว่ามีน้ำใจมากๆเลยนะพ่อหนุ่ม พี่วินจึงบอกไปว่ามีน้ำใจอะไรละยาย อย่าพูดแบบนั้นเลย ผมนะคิดตังค์ไม่ได้ขับไปฟรีๆ แต่เมื่อพี่วินนั้นกำลังจะออกรถ วิญญาณของยายนั้นก็หายไปแล้ว พี่วินขี่ออกไปโดยที่ไม่รู้ตัวว่าเขานั้นขี่ออกมาคนเดียว เขาพยายามชวนยายคุยและบอกว่าเส้นทางนี้น่ะเขาชำนาญมากๆเลย ว่าแต่ยายมายืนทำอะไรมืดๆแบบนี้คนเดียว ลูกหลานหายไปไหน ทำไมปล่อยออกมาแบบนี้ แต่แล้วเมื่อเขานั้นขี่ไปเรื่อยๆ เขาก็พบว่ายายคำมาปรากฏตัวอยู่ข้างถนน และมายืนรอรถอยู่เหมือนเดิม ซึ่งเขาก็รู้สึกว่ามันคุ้นๆ เขาที่รู้สึกว่ายายคำนั้นคุยด้วยแล้วไม่คุยด้วย เขาจึงหันไปมองที่ด้านหลัง และก็เจอเขาอย่างจังๆ ว่ายายคำนั้นหายไปแล้ว ซึ่งเมื่อเขานั้นพยายามมองอีก ก็พบว่าวิญญาณของยายคำกำลังลอยตามรถของเขาอยู่ เขาจึงรีบซัดรถหนีด้วยความรวดเร็ว และเรื่องราวก็ตัดมาที่ไก่ หลังจากที่เขานั้นไปกินข้าวกับแฟนของเขาที่มีชื่อว่าจุ๋ยเสร็จเรียบร้อย เขาก็กำลังขี่รถกลับบ้าน แต่เมื่อขี่มาถึงปากซอยที่ยายคำนั้นเสียชีวิต จู่ๆตัวของจุ๋ยก็นึกพิเรนและบอกว่าซอยนี้ใช่ไหมที่ว่ากันว่ามียายคนหนึ่งตายในซอย ไก่จึงบอกว่าใช่ จุ๋ยจึงอยากลองของด้วยการให้ไก่นั้นขี่รถเข้าไปในซอย แต่ไก่นั้นก็บอกว่าไม่ดีมั้ง แต่จุ๋ยก็บอกว่าไม่มีอะไรหรอก แค่เรื่องเล่าปากต่อปากน่ะไก่จึงขี่รถเข้าไปในซอยนั้น แล้วก็ขี่ผ่านวัด และเริ่มเข้าใกล้จุดที่ยายคำนั้นเสียชีวิต ซึ่งไก่นั้นเขาก็มองไปที่กระจก แล้วก็เห็นว่าวิญญาณของยายคำมาปรากฏตัวขึ้น และทำท่าเหมือนจะสตาร์ทเพื่อวิ่งไล่รถของเขา ซึ่งเขาก็ขี่ไปเรื่อยๆ และก็หันมองเรื่อยๆ แต่เมื่อเขาหันกลับมา ก็พบว่าจากจุ๋ยกลายเป็นวิญญาณของยายคำที่มานั่งอยู่หน้ารถ ซึ่งก็ทำให้ไก่นั้นตกใจเป็นอย่างมาก เขาหักรถเข้าข้างทาง จนทำให้จุ๋ยนั้นได้รับบาดเจ็บ จุ๋ยเธอจึงรีบมาหาไก่ที่นอนอยู่ตรงกลางถนน แต่มันก็ไม่ทันเวลาแล้ว เพราะณตอนนี้ไก่ได้เสียชีวิตคาที่เรียบร้อย เรื่องราวตัดมาในเช้าต่อมา ซังจึงมาคุยเรื่องนี้กับบอยว่าจะเป็นวิญญาณของยายคำหรือเปล่าที่มาตามล่าพวกเราจนทำให้ไก่นั้นเสียชีวิตแต่บอยก็บอกว่ามันไร้สาระมากๆเลยแล้วก็ต่อว่าซังที่ซังนั้นปอดแหกขณะนั้นเองปีดขี่รถเข้ามาพอดีแล้วก็บอกกับบอยว่าสนามแข่งในคืนนี้เขาได้ไปเคลียร์ทางเรียบร้อยแล้วและนัดทุกคนไว้เรียบร้อยส่วนตัวของซังเขายังคงคิดมากเรื่องที่ว่าไก่นั้นเสียชีวิตเพราะยายคำหรือเปล่าและเรื่องราวก็ต่อมาที่ดาวขณะที่เธอกำลังจะเลิกงานหัวหน้าของเธอได้ชวนดาวนั้นไปกินชาบูกันในคืนนี้เพราะว่าคนในแผนกจะไปด้วยกันหมดแต่ดาวก็กำลังจะปฏิเสธเหมือนเธอนั้นไม่ค่อยสนิทกับคนในแผนกเท่าไหร่แต่ตัวของหัวหน้าก็บอกว่าไปกันเถอะเขาไปกันหมดเลยจึงทำให้ดาวนั้นยินยอมไปด้วยเรื่องราวต่อมาในคืนนั้นขณะที่ทุกคนกำลังมาตรงสนามแข่งแล้วก็มารวมตัวกันเพื่อแข่งรถเป็นจังหวะเดียวกันกับที่บอยซังแล้วก็ปีดขี่รถมาพอดีพวกเขาจึงขี่รถแว้นออกไปตรงหน้าถนนแต่ขณะนั้นก็เจอกับด่านตำรวจบอยจึงบอกให้ปีดนั้นขับหนีแยกกันไป ส่วนบอยนั้นก็ไปกับซังซึ่งพวกเขาก็ขี่รถสวนกับหัวหน้าของดาวจึงทำให้เธอบ่นว่าไอเด็กพวกนี้ขี่รถมาไม่รู้เรื่องเลยซึ่งหัวหน้าก็มาส่งดาวตรงหน้าปากซอยเพราะว่าดาวขอลงตรงนี้เพราะซอยบ้านของเธอนั้นมันแคบส่วนบอยแล้วก็ซังก็ขี่หนีตำรวจเข้ามาในซอยที่ยายคำนั้นเสียชีวิตซึ่งขณะนั้นเองวิญญาณของยายคำก็วิ่งไล่ซังแล้วก็บอยซึ่งเมื่อซังนั้นได้เห็นเขาจึงบอกกับบอยไปว่าเฮ้ยวิญญาณยายคำวิ่งไล่อยู่บอยจึงบอกว่ามาดูกันซิว่าผียายคำกับรถของเขาใครแรงกว่ากันและพวกเขาก็ซัดรถไปด้วยความรวดเร็วโดยไม่ได้สังเกตว่าด้านหน้ามันมีใครบางคนมาขึงลวดเอาไว้อยู่เรื่องราวย้อนไปวันก่อนที่มีชาวบ้านแถวนี้มาขึงเส้นลวดเอาไว้เพราะว่ารำคาญที่ชอบมีเด็กแว้นมาขี่ซิ่งรถจนเกิดเสียงดังเรื่องราวตัดกลับมาณปัจจุบันหลังจากที่บอยกับซังขี่ผ่านเส้นลวดนั้นด้วยความรวดเร็วซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาไม่มีทางรอดไปได้หลังจากนั้นพวกปอเต็กตึงแล้วก็ชาวบ้านก็มาถึงที่เกิดเหตุตัวของดาวก็เดินมาถึงจุดเกิดเหตุด้วยเช่นเดียวกันเมื่อเธอเห็นร่างบอยแล้วก็ซังเธอก็ตกใจเป็นอย่างมากและเธอก็รีบกลับบ้านของเธอไป ซึ่งขณะนั้นเองวิญญาณของยายคามก็ปรากฏตัวขึ้นแล้วก็มองตามตัวของดาวที่กำลังเดินกลับบ้านและเรื่องราวยายสปีดเวอร์ชั่นขลัง8ก็ได้จบลงเดี๋ยวผมจะขอสรุปและวิเคราะห์ในตอนจบนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยได้รับฟังนะครับซึ่งตัวของยายเนี่ยเธอถูกบอยแล้วก็กลุ่มของซังนะครับชนเข้าแต่ก็ไม่ได้รับผิดอะไรเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าพวกเขาไม่ขี่รถเข้ามาในซอยของยายคำพวกเขาก็ไม่ต้องเสียชีวิตแบบนี้นะครับอาจจะเป็นเพราะเวรกรรมที่พวกเขานั้นเคยทำกับยายคำเอาไว้ส่วนในตอนท้ายที่ดาวนั้นเดินกลับบ้านไป วิญญาณของยายคำเนี่ยก็ได้มองหลานสาวของตัวเอง อาจจะด้วยเพราะว่าเป็นห่วงนะครับ และในตอนเริ่มเรื่องเลยเนี่ยที่ตัวของปีทเขาได้ขี่รถมาในซอยของยายคำเพียงแค่คนเดียว ซึ่งเขาก็รู้ดีอยู่แล้วนะครับผมว่าในซอยนี้เนี่ยมีใครเคยเสียชีวิตไปบ้าง แต่ด้วยความที่ทางประจำเนี่ยมันถูกกั้นเอาไว้นะครับ ปีทจำเป็นต้องขี่รถเข้ามาในซอยนี้ จนเขานั้นถูกยายสปีดนั้นไล่ และเขาก็ไม่ได้ดูทาง จนเขานั้นเสียชีวิตตามเพื่อนของเขาไปอีกคนหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวของปีทเนี่ยกว่าเขาจะได้มาเสียชีวิตในซอยนี้ มันก็ 3 ปีให้หลังแล้วนะครับ เพราะว่าในตอนแรกมันย้อนไป 3 ปีนั่นเอง ซึ่งเรื่องราวในพล็อตของหนังสั้นไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ แต่ในเวอร์ชันภาพยนตร์ที่ถูกหยิบยกไปสร้างนั้น เป็นการขยายความให้มากจากเวอร์ชันซีรีส์ที่ความยาวเนี่ยเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้นนะครับ แล้วพวกคุณล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับซีรีส์ในตอนนี้ ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเพียงแค่การสปอยเท่านั้นนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยละกัน ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
เธอรักใครฉันไม่รู้ฉันฝันถึงงานคู่ของเราให้ใครก็ไม่เอาขอเพียงแต่เธอเท่านั้นผมพายฉันที่จะ